Ethereum นะครับเมื่อมีการอัปเกรดระบบนะครับ Ethereum ตัวนี้จะกระจายความมั่งคั่ง หรือว่าจะเพิ่มมูลค่านะครับของตัวเหรียญของ Ethereum นั่นเอง ซึ่งวันนี้นะครับเราจะไปหาข้อสรุปตรงนี้ด้วยกันนะครับ เนื่องจากการอัปเกรด Ethereum อีกครั้งนะครับ คือ London Hard Fork กำลังใกล้เข้ามาแล้ว เดี๋ยววันนี้เราไปดูรายละเอียดตรงนี้ด้วยกันนะครับ วันนี้เรามารับชมในคอนเทนต์เกี่ยวกับ Ethereum กันอีกเช่นเคยนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ได้ติดตามชมด้วยกัน วันนี้เรามาจั่วหัวนะว่าการเกิด London Hard Fork นะครับ และทำให้จำนวนเหรียญของ Ethereum เนี่ยมันมีจำนวนน้อยลงเนี่ย ตกลงแล้วมันเป็นการกระจายมูลค่าหรือเพิ่มความมั่งคั่งของเหรียญ ฉะนั้นวันนี้นะครับเราจะไปชมเนื้อหาข่าวด้วยกัน ก่อนที่จะไปเนื้อหาข่าวนะครับ เราก็แจ้งข่าวสักนิดหน่อยนะครับ เราเปลี่ยนชื่อช่องชื่อ COIN NEWS MOON นะครับ COIN NEWS MOON COIN NEWS MOON คือเหรียญข่าวดวงจันทร์จำแค่นี้นะครับ และก็สามารถพิมพ์ในช่องค้นหาได้เลยนะครับ แล้วก็จะเจออย่างง่าย เราเปลี่ยนจากชื่อเก่าเพื่อให้จดจำง่ายแค่สามตัวอักษรเท่านั้นนะครับ และสามคำเท่านั้นเองสำหรับวันนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมในเนื้อหาตรงนี้ก่อนละกัน Ethereum นะครับ ก็ตอนนี้มันจะอัปเกรดระบบบล็อกเชนของ Ethereum แล้ว และครั้งต่อไปเนี่ยมันจะเลื่อนนะครับ จากกลางเดือนกรกฎาคมไปวันที่ สี่ สิงหา ประกาศแล้วนะครับ วันที่ สี่ สิงหาจะมีการทำ London Hard Fork อีกครั้งนะครับ และมันจะเปลี่ยนวิธีการจ่ายของ Ether นะครับ หรือ Ethereum นะครับ ให้กับนักขุดเนี่ย มีแนวโน้มว่าจะเกิดขึ้นนะครับ ด้วยบล็อกอะประมาณ สิบสอง ล้านกว่าๆนะครับ หรือ สิบสองล้านเก้าแสนหกหมื่นห้าพัน นะครับ ประมาณนี้เลย หมายเลขบล็อกดังกล่าวเนี่ยได้ทำการนำเสนอนะครับ โดยนักพัฒนาที่ชื่อทีมเบโก้นะครับ บน GitHub ในวันนี้ถ้าหาก Silent Team นะครับ เห็นด้วยกับข้อเสนอดังกล่าวเนี่ยกำหนดการอัปเกรดระบบจะประกาศอย่างเป็นทางการนะครับ โดยกำหนดที่จะตั้งเวลาเครือข่ายในการทดสอบให้มีการทำงานแบบผสมผสานให้เสร็จสิ้นนะครับ เพื่อจะให้ไม่ให้เกิดนะครับข้อผิดพลาดต่างๆ หรือข้อผิดพลาดประการใดเหมือนตอนเดือนเมษายนนะครับ ที่เกิด hard fork ครั้งที่แล้ว เขาเลยต้องปิดคอมพิวเตอร์นะครับ ประมาณ สิบสองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยบนเครือข่ายของบล็อกเชนนะครับ ที่ sync บนเครือข่ายของบล็อกเชนนั่นเอง ทางคำพูดอันหนึ่งนะครับ ที่เป็นข่าวเนี่ยเขาได้เบโก้นะครับ ได้กล่าวกับ d e c r a นะครับ ว่าเขาจะมีการอัปเกรดนะครับ Testnet เนี่ยที่จะดำเนินการไปต่ออย่างไรนะครับ ก่อนที่จะมีการนำไปใช้จริงนะครับใน Mainnet ตอนที่สองนะครับหรือที่สามในเครือข่ายของ Testnet ได้ทำการอัปเกรดนะครับให้สำเร็จแล้วพรุ่งนี้จะเป็นการทดสอบครั้งสุดท้ายและความมั่นใจกำหนดที่จะเอาไปใช้วันที่สี่สิงหา มันค่อนข้างชัวร์อย่างแน่นอน London Hard Fork นะครับได้ถูกออกแบบมาเพื่อจะทำให้เครือข่ายบล็อกเชนของ Ethereum เนี่ยมีสภาวะเงินฝืดนะครับโดยองค์ประกอบหลักของลอนดอนนะครับก็คือ อี ไอ พี หนึ่งห้าห้าเก้า นะครับที่จะเปลี่ยนระบบการจ่ายค่าตอบแทนนะครับ ที่จะทำให้ กับนักขุดโดยเฉพาะจากเดิมนักขุดจะได้รับนะครับค่าตอบแทนเป็นเหรียญนะเป็น Ethereum นะครับจากการขุดสร้างจากการทำธุรกรรมใหม่ในแต่ละชุดบวกกับค่าธรรมเนียมการทำธุรกรรมที่ผู้คนจ่ายให้กับ การใช้เครือข่ายนะครับและตรงนี้มันจะเป็นค่าธรรมเนียม ให้กับนักขุดด้วยเหมือนกัน ไอ พี หนึ่งห้าห้าเก้า นะครับเมื่อมีการอัปเกรด London Hard Fork เนี่ยมันจะเป็นตัวหนึ่งนะครับในการเร่งสภาวะเงินฝืดที่อาจเพิ่มมูลค่าใน Ethereum ก็เป็นไปได้นะครับเนื่องจากว่าถ้าเกิดอัปเกรด London Hard Fork เนี่ยระบบค่าธรรมเนียมจะเปลี่ยนไป เมื่อก่อนเนี่ยนักขุดเนี่ยพอเวลาขุดเขาจะได้เหรียญเป็น Ethereum มานะครับเราก็เอามาแลกเป็นเงินหรือว่าจะเก็บเอาไว้ก็แล้วแต่แต่ตอนนี้นะครับเขาเปลี่ยนนะครับเนื่องจากว่าเขาจะมีการเผาเหรียญซึ่งการเผาเหรียญไม่ได้เผาแบบ ที่เราคิดนะครับคือละลายเหรียญไปหรือว่าลบ delete เหรียญไปแต่เอาเหรียญเนี่ยกลับเข้าไปไว้ใน wallet อันหนึ่งนะครับที่เป็น mainframe เครื่องคอมพิวเตอร์เครื่องหนึ่งนะครับแทนฉะนั้น โดยทั่วไปตอนนี้นักขุดเนี่ยจะไม่ได้รับเป็นเหรียญ Ethereum นะครับเป็นรางวัลตอบแทนอีกต่อไปแต่จะได้ค่าธรรมเนียมนะครับและก็ทริปนะครับของนักขุดนะคือโบนัสหรือทริปเนี่ยแหละของผู้ใช้นะครับให้กับนักขุดแทนและค่าธรรมเนียมพื้นฐานแทนและไอเหรียญเหล่านั้นที่นักขุดเจอนะครับมันก็จะเอาไปกักเก็บเอาไว้ในอีก wallet หนึ่งเท่านั้นนะครับนั้นไอ้ส่วนนี้มันจะช่วยนะครับให้ Ethereum เนี่ยมีจำนวนจำกัด ก็คือคอนเซปต์เนี่ยคล้ายกับ Binance เลยคือให้เหรียญ Ethereum มีจำกัดเพื่อเหรียญเนี่ยมันจะแพงมากขึ้น ครับ ฉะนั้นบางคนกล่าวว่ามันเป็นกระจายการกระจายความมั่งคั่งหรือสองคือมันเป็นการเพิ่มมูลค่าของเหรียญ ผมทำไปหลายคลิปนะครับผมบอกว่ามันเป็นการเพิ่มมูลค่าของเหรียญ Ethereum นะครับผมมองจุดนี้ หลายคนก็เข้ามาคอมเมนต์ว่าไม่ใช่นะครับมันทำให้สภาวะเงินฝืดอะไรของเขาเนี่ยแหละนะครับตอบ นะครับ แต่ผมมองว่ามันเป็นแบบที่สองและท่านผู้ชมคิดว่ามันเป็นแบบไหน เราก็ไปติดตามชมในคอนเทนต์นี้ด้วยกันนะครับและตามต่อๆไปนะว่า ไอ้ London Hard Fork เนี่ยมันใกล้เข้ามาวันที่สี่สิงหาเนี่ยเมื่อมันเกิดเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับในอนาคตฉะนั้นวันนี้นะครับฝากคอมเมนต์มาด้วยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งนะครับที่จะติดตามข่าวสารเกี่ยวกับคริปโตเคอเรนซีได้ทุกสัปดาห์เลยทีเดียวฝากกดปุ่มติดตามนะครับ ที่จะติดตามด้วยกันนะครับ เรามีสี่ช่องทางคือ Blockdit Facebook YouTube ไลน์กลุ่มนะครับ ไลน์กลุ่มเราชื่อ Cryptocurrency Community นะครับ เราก็จะสร้างกลุ่มไว้นะครับก็สามารถเข้าไปได้เลยเพราะว่า เราเนี่ยต้องการที่จะให้ท่านเนี่ยสามารถที่จะ พูดคุยนะครับแล้วก็ศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับคริปโตเคอเรนซีไปด้วยกันสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ